ครับโอเคเข้าใจครับเข้าใจ
ขอบคุณค่ะ
เข้าใจ ครับอ่ะนะครับก็คือว่าคำถามพี่เต้ก็คือว่าคือ อ่าเหมือนกับเน้นย้ำว่าเนี่ยในแพลตฟอร์มของ Top of Tourist เนี่ยนะฮะที่ว่าที่ว่าทำขึ้นมาเนี่ยเพราะว่าแพลตฟอร์มก็คือการเอาระบบหลายๆระบบมารวมเป็นมารวมอยู่ในที่เดียวกันนะครับแล้วก็ไปให้ขยายความว่า ในในแต่ละระบบเนี่ยที่ Top of Tourist มีนะครับมีอะไรบ้างที่อยู่ในนั้นใช่ไหมฮะเพื่อให้สมาชิกหรือว่าให้คนใหม่นะฮะนะครับเขาได้เขามีความเข้าใจว่าเออระบบพวกนี้มันมีของเราเนี่ยมันมีอะไรและมีความจำเป็นอะไรถูกต้องไหมครับนะฮะ ถ้าอย่างนั้นก็ระบบที่หนึ่งเลยนะครับที่อยู่ในในธุรกิจ Top of Tourist นะครับระบบที่หนึ่งเนี่ยเราที่ Top of Tourist เอามาใช้เรียกว่า ระบบธุรกิจประเภทเครือข่ายหรือ เอ็ม แอล เอ็ม นะครับนี่คือระบบที่หนึ่งนะฮะระบบธุรกิจเรา Top of Tourist เอาระบบธุรกิจที่เรียกว่าธุรกิจเครือข่ายหรือ เอ็ม แอล เอ็ม เนี่ยนะครับ มาใช้นะครับข้อดีของระบบนี้คืออะไรครับข้อดีของระบบธุรกิจเครือข่ายก็คือทำให้ทุกคนสามารถมาเอาระบบนี้ไปสร้างเงินสร้างรายได้สร้างอาชีพโดยไม่จำกัดว่าคนคนนั้นจะมีวุฒิการศึกษาแบบไหนจะมีหรือไม่มีก็ได้หรือ คนคนนั้นนะครับไม่สามารถที่จะไปเขาเรียกว่าไปแข่งขันแย่งชิงในการแย่งชิงการหางานนะครับจากธุรกิจอื่นได้ฉะนั้นระบบ เอ็ม แอล เอ็ม ที่ Top Tourist เอามาใช้เพื่อต้องการให้เปิดโอกาสทางอาชีพนะฮะซึ่งท่านประธานก็เรียกว่า prospect ใช่ไหมก็คือการให้โอกาสทางอาชีพหรือเราจะเรียกผู้มุ่งหวังก็ได้นะครับให้เรามีโอกาสที่ เอาเอาเอาระบบ เอ็ม แอล เอ็ม เนี่ยมาสร้างเป็นอาชีพแล้วก็หาผู้มุ่งหวังที่จะเอามาเข้าเป็นทีมใช่ไหมฮะนั่นแหละครับคือระบบแรกครับที่ Top Tourist เอามาใช้ก็คือระบบเครือข่ายเพื่อเปิดช่องทางทางอาชีพนะครับนี่คือระบบที่หนึ่งระบบที่สองครับนะครับที่ Top Tourist มีใช้นะครับระบบนี้เรียกว่าระบบปฏิบัติการแอปพลิเคชัน ระบบปฏิบัติการแอปพลิเคชันนะครับเป็นระบบที่อยู่ในยุคนี้เลยยุคนี้นะครับยุคนี้นะครับคุณสังเกตได้เลยว่า บริษัทไหนก็ตามนะครับที่ทำธุรกิจในรูปแบบของแอปพลิเคชันบริษัทนั้นร่ำรวยต้องใช้คำว่าร่ำรวยเลยนะฮะดังนั้นนะครับดังนั้นแอปพลิเคชันคุณสังเกตดูได้เลยครับอย่างที่ท่านอาจารย์อาจารย์ชินใช่ไหมที่ว่าที่ว่าบรรยายแผนการตลาดนะฮะว่าเออเรื่องของแอปพลิเคชันแอปพลิเคชันแอปพลิเคชัน ไลน์ แอปพลิเคชัน Facebook แอปพลิเคชัน TikTok คนที่คิดค้นแอปพลิเคชันพวกนี้นะครับร่ำรวยทุกคนฮะเพราะฉะนั้นนะครับท่านประธานท่านสารวัตรไพศาลสารวัตรของบริษัทท็อปธุรกิจก็เลยใช้ทำธุรกิจเครือข่ายคือข้อที่หนึ่งระบบเครือข่ายเนี่ยเอามาเพื่อให้ทุกคนมีอาชีพถูกไหมฮะแล้วระบบที่สองก็คือแอปพลิเคชันเนี่ยเพื่อจะให้ระบบเครือข่าย นะครับมาสร้างอยู่ในรูปแบบแอปพลิเคชันซึ่งจะเพิ่มมูลเอ่อเพิ่มความแตกต่างให้กับธุรกิจขายตรงที่เราเจอส่วนใหญ่ที่เอาสินค้าเป็นตัวเดินเรื่อง ฉะนั้นนะครับวันนี้ถ้าธุรกิจ Top Up Tourist นะครับดำเนินธุรกิจในรูปแบบของเครือข่ายแล้วก็ใช้ระบบแอปพลิเคชันบริษัทผมพูดแล้วนะว่าบริษัทไหนก็ตามนะครับที่ทำธุรกิจเกี่ยวกับแอปพลิเคชันบริษัทนั้นร่ำรวยเพราะฉะนั้นนะครับระบบนี้จะเป็นตัวตอบคำถามได้เลยว่า Top Up Tourist จะมีความมั่นคงไหมจากทำไม Top Up Tourist ถึงมีถึงมีรายได้เพียงพอที่จะเอาเงินมาจ่ายให้กับสมาชิกเพราะว่า Top Up Tourist นะครับได้ใช้ระบบในการทำงานในรูปแบบแอปพลิเคชันซึ่งผมพูดแล้วนะว่าแอปพลิเคชันนะครับบริษัทไหนนะครับใช้แอปพลิเคชันในการทำตลาดบริษัทนั้นมีมีรายได้มหาศาลอยู่แล้วเพราะฉะนั้น ระบบนี้ระบบแอปนี้ที่เราเรียกว่า ไอ ที เอส จึงทำให้นะครับเราทำงานโดยง่ายและบริษัทก็มีมูลค่าพอที่จะเอาเงินมาจ่ายให้เรามันจะตอบข้อโต้แย้งเรื่องว่าบริษัทมั่นคงไหมทันทีเลยนะครับนี่คือข้อที่สองระบบที่สองครับระบบที่สามฮะระบบที่สามนี้เราเรียกว่าระบบ e-commerce หรือพูดง่ายๆคือระบบช็อปออนไลน์นะครับระบบช็อปออนไลน์หรือ e-commerce เนี่ยนะครับวันนี้คำถามคือในโลกใบนี้มีใครไม่รู้จักธุรกิจแนว e-commerce ในโลกนี้ไม่มีใครไม่รู้จักธุรกิจแนวช็อปออนไลน์เพราะตอนนี้นะครับช็อปออนไลน์มันเข้ามาเป็นส่วนหนึ่งคนแล้ววันนี้คำถามครับว่าวันนี้ถ้าบริษัทไหนก็ตามนะครับที่สร้าง Marketplace ขึ้นมาได้สร้างตลาดขึ้นมาได้โดยการที่ให้ผู้ค้านะฮะ เอาสินค้าที่ดีราคาประหยัดมาจำหน่ายอยู่ในช่องทางมาอีคอมเมิร์ซนะฮะหรือ ผู้ให้บริการต่างๆเอาสินค้าบริการเข้ามาเนี่ยนะครับ แล้วให้สมาชิกมาจับจ่ายใช้สอยร่วมกันและสร้างประโยชน์นะครับสร้างประโยชน์ก็คือว่าได้มีโอกาสได้ซื้อสินค้าที่ต้องการในราคาประหยัดและที่สำคัญยังสามารถมีมีโบนัส คืนกลับเป็นรูปแบบของผลกำไรให้กับสมาชิกได้ดังนั้นระบบที่สามก็คือระบบ e-commerce หรือช็อปออนไลน์ครับที่อยู่ในรูปแบบของ Shop and Pay ครับดังนั้นวันนี้ระบบนี้จะทำให้ Top Up Tourist นะครับมีสินค้าที่เข้ามาอย่างหลากหลายนะครับมีสินค้าเข้ามาหลากหลายไม่ต่างอะไรกับตลาดขนาดใหญ่ฉะนั้นถ้าคุณระบบนี้มีข้อดียังไงครับถ้าคุณเป็นสมาชิกคุณสามารถเอาสินค้าและบริการที่คุณมีเอาเข้ามาจอยกับระบบนี้ได้เลยแล้วคุณจะมีเพิ่มรายได้ในช่องทางถ้าคุณ ถ้าคุณเป็นเจ้าของร้านค้าคุณเป็นสมาชิกคุณดิวเข้ามาได้นะฮะแล้วก็ถ้าคุณเป็นสมาชิกแต่ไม่มีแต่คุณไม่ใช่เจ้าของร้านค้าคุณก็สามารถที่จะไปเชิญชวนเจ้าของร้านค้าเจ้าของบริการเอาเข้ามาจัดจำหน่ายอยู่ในระบบ Shop and Pay ของเราได้นะฮะโดยที่ตัวคุณเองก็จะได้โบนัสในรูปแบบค่าแนะนำครับนี่คือระบบที่สามครับ นะฮะระบบที่สี่ครับระบบที่สี่นะฮะคือ ระบบเขาเรียกว่า ฟินเทค ฟินเทคนะครับหรือว่า Financial Technology นะฮะฟินเทคก็คือเป็นระบบปฏิบัติการที่อำนวยความสะดวกให้กับคนในรูปแบบของเรื่องของการเงินคุณสังเกตไหมฮะว่าตอนนี้ในแอปพลิเคชันในบนมือถือของเราของคนส่วนใหญ่จะมีแอปธนาคาร แอปธนาคารมีประโยชน์อะไรครับสะดวกใช่ไหมครับเวลาเราโอนเงินโอนเงินผ่านธนาคารนะครับเราโอนเงินมันสะดวกในการโอนเงินผ่านธนาคารและที่สำคัญก็คือว่า ยังสามารถให้เรานะครับ ยังสามารถให้เราเนี่ยสะดวกนะครับในการทำธุรกรรมต่างๆในรูปแบบการผ่านเรื่องผ่านผ่านทางด้านของระบบการเงินเพราะฉะนั้นนะครับระบบนี้นะครับของแอปของแอปพลิเคชันของ ไอ ที ของ Top Tourist นะฮะเอาระบบฟินเทคเข้ามาใช้นะครับโดยการที่นะฮะโดยการที่นะครับโดยการที่ จะสมาชิกสามารถที่จะสร้างโบนัสรายได้นะฮะเข้ามาในระบบ iBox ของตัวเองจากนั้นนะครับสมาชิกก็สามารถโอนเงิน iBox เนี่ยนะครับที่มันเป็นเงินอิเล็กทรอนิกส์เนี่ยผ่านบัญชีธนาคารชั้นนำที่คุณสมัครไว้ได้นะครับหมายความว่าไงครับหมายความว่าเรามีระบบฟินเทครองรับนะครับรองรับที่คุณจะแปลงโบนัสที่เป็นเงินดิจิตอลเนี่ยให้กลายเป็นอะไรเอ่ยให้กลายเป็น เป็นเงินสดเข้าบัญชีผ่านบัญชีธนาคารได้ด้วยระบบฟินเทคตัวนี้นะครับเป็นการบ่งบอกว่าบริษัทของเราเป็นที่น่าเชื่อถือทางและเป็นที่ยอมรับครับเพราะอะไรครับเพราะว่าการที่เราจะโอนโบนัสที่เป็นเงินดิจิตอลเนี่ยผ่านเข้ามาเป็นบัญชีธนาคารเป็นเงินสดได้เนี่ยต้องผ่านการเห็นชอบของธนาคารชาติต้องได้รับอนุญาตและต้องผ่านความเห็นชอบของธนาคารชั้นนำที่ว่าเขาจะอนุญาตให้เราเนี่ยเอาเงินโบนัสดิจิตอลที่เราเรียกว่า ที พี โบนัสเนี่ยโอนผ่านเป็นโอนผ่านเป็นเงินสดผ่านธนาคารเขาได้ไหมการที่เราสามารถมีระบบฟินเทคเป็นเราสามารถมีระบบฟินเทคใน Top Tourist ที่สามารถแปลงโบนัสของเราเป็นเงินสดเข้าบัญชีธนาคารได้เป็นการบ่งบอกว่าธนาคารหรือสถาบันการเงินยอมรับโบนัสดิจิตอลของเราแสดงว่าเขายอมรับความมั่นคงของบริษัทเราและเขายอมรับในเรื่องของการเติบโตอย่างยั่งอย่างยั่งยืนไม่งั้นธนาคารพวกนี้เขาจะไม่ยอมมีทางจะเอาเงินโบนัสดิจิตอลเนี่ยโอนเป็นเงินสดผ่านธนาคารได้ฉะนั้นการที่เรามีฟินเทคเป็นการบ่งบอกว่าบริษัทของเราทำอยู่บนพื้นฐานความถูกต้องตามที่กฎหมายกำหนดทุกประการและเป็นที่ยอมรับของสถาบันการเงินขนาดใหญ่ครับอ่าระบบต่อไปครับระบบต่อจากฟินเทคเลยก็คือระบบที่เท่าไหร่ไม่รู้นะจำไม่ได้แล้วนะห้าหรือยังไม่รู้นะระบบต่อไปก็คือระบบกระเป๋าเงินกระเป๋าเงินอิเล็กทรอนิกส์มันจะต่อกันเลยไงกระเป๋าเงินอิเล็กทรอนิกส์ก็คือเป็นเงินดิจิตอลครับระบบนี้เป็นระบบที่ทั่วโลกกำลังเอามาใช้นะครับทั่วโลกกำลังไม่เว้นไม่ไม่ไม่เว้นแต่ประเทศไทยนะกำลังจะพัฒนาการเปลี่ยนสังคมให้เป็นสังคมไร้เงินสด โดยที่จะทำเป็นรูปแบบของเงินดิจิตอลหนึ่งข้อดีของการทำเงินดิจิตอลก็คือนะครับหนึ่งเราปลอดภัยคุณรู้ไหมครับไอ้การที่คุณพกแบงค์พกเงินสดไว้ในกระเป๋าเงินเนี่ยโอกาสที่จะหายโอกาสที่โดนจี้มีไหมมีพูดตรงๆโอกาสที่จะโดนกรรโชกมีไหมมีโอกาสที่ทำหายมีไหมนะครับมีนะครับแบงค์นี่หายแล้วหายเลยนะแต่เงินดิจิตอลเนี่ยนะครับมันอยู่ในรูปแบบของอะไรครับมันก็อยู่ในรูปแบบของดิจิตอลนั่นแหละครับมันเป็นตัวเลขที่อยู่ในโทรศัพท์ของเราเพราะฉะนั้นนะครับไม่มีใครเอาของเราไปได้ยกเว้นเขารู้รหัสผ่านของเรา ดังนั้นนะครับเราจึงใช้คำว่า e-money หรือว่าพูดง่ายคือ e-wallet นะฮะก็คือเป็นเงินดิจิตอลนะครับแล้วเป็นเงินดิจิตอลที่ ที่ Top Up Tourist สร้างขึ้นมาเนี่ยครับเราจะเรียกว่า ที พี Bonus ที พี Bonus ตรงนี้นะครับเป็นคุณต้องเข้าใจว่าเงินดิจิตอลมันจะต่างกับมันจะมันจะไม่เหมือนกับเงินแบงค์นะครับเงินแบงก์ก็คือคุณจับต้องได้แต่เงินดิจิตอลเนี่ยมันเป็นตัวเลขของเราใช้เงินดิจิตอลนะครับเพราะฉะนั้นโบนัสของคุณที่จะเข้ามาสี่ข้อเนี่ยมันจะเข้ามาในรูปแบบของ ที พี Bonus ใน iBox แล้วคุณรู้ไหมครับว่าวันนี้เราจะดูว่าไอ้เงินดิจิตอลเนี่ยนะครับเป็นที่ยอมรับหรือยังนะครับเป็นที่เราเป็นที่ยอมรับหรือยังเนี่ยเพราะอย่าลืมนะครับ ถ้าเป็นเงินแบงก์เนี่ยเงินเงินกระดาษเนี่ยทุกคนยอมรับหมดคุณลองเอาเงินกระดาษโยนทิ้งลงพื้นอีกมีคนเก็บแน่นอน แต่คำถามคือวันนี้ทำยังไงให้เงินดิจิตอลเป็นที่ยอมรับเงินดิจิตอลส่วนใหญ่จะเป็นที่ยอมรับอยู่ในแค่บริษัทใดบริษัทหนึ่งเช่นบริษัท A ตั้งกฎขึ้นมาว่าจะใช้เงินโบนัสเงินดิจิตอลเนี่ยในการทำการซื้อขายแลกเปลี่ยนฉะนั้นสมาชิกบริษัท A เท่านั้นครับถึงจะมีถึงจะเห็นคุณค่าของเงินดิจิตอลตัวนี้แต่ Top Up Tourist ตอนนี้พัฒนาไปไกลกว่านั้นแล้วฉะนั้นเงินโบนัสที่คุณเข้ามามันเป็นเงินดิจิตอลที่เรียกว่า ที พี โบนัสก็จริง ที พี โบนัสใช่ครับคุณก็เอา ที พี ตรงนี้มาซื้อ Pro วี ไอ พี ในระบบของเราได้นะฮะ นะฮะ Pro วี ไอ พี ในระบบของเราได้หรือเอาไปทำธุรกรรมอะไรได้แต่ตอนนี้ ที พี โบนัสของเราเป็นที่ยอมรับมากกว่าที่อยู่ใน Top Up Tourist แล้วเพราะว่าคุณสามารถใช้ ที พี โบนัสนะครับไปเติมเงินโทรศัพท์มือถือให้กับใครก็ได้ครับสามค่ายยักษ์ใหญ่ค่าย A ค่าย D และค่าย T การการที่เราสามารถเอา ที พี โบนัสหรือเงินดิจิตอลเนี่ยนะครับไปเติมเงินนะฮะไปเติมเงินมือถือให้กับสามค่ายนี้ได้แสดงว่าสามค่ายสัญญาณมือถือยักษ์ใหญ่ยอมรับเงินดิจิตอลของเราที่เรียกว่า ที พี โบนัสถ้าเขาไม่ยอมรับเขาจะให้เราเอา ที พี โบนัสที่เป็นเงินดิจิตอลน่ะไปเติมเงินให้กับลูกค้าได้เหรอลูกค้าของเขาอะจริงไหมฮะเพราะฉะนั้นนะครับถ้าลูกค้าค่ายดีนะครับเป็นระบบเติมเงินคุณสามารถนะครับไปคุยกับลูกค้าคนนี้คุณ A เนี่ยที่เติมที่ที่ใช้ระบบเติมเงินค่ายดีคุณสามารถให้เขามาเติมเงินกับคุณได้โดยการที่ถ้าคุณ A จะเติมหนึ่งร้อยบาทให้เอาเขาหนึ่งร้อยบาทมาให้เราแล้วเราก็ใช้ ที พี โบนัสเนี่ยแหละหรือเงินดิจิตอลเนี่ยหนึ่งร้อย ที พี เนี่ยโอนไปเติมเงินให้กับเขาหมายเลขโทรศัพท์เขาเท่านี้เขาก็ได้อ่าเขาก็ได้จำไอ้ได้อะไรนะได้ค่าเติมนะไอ้ร้อยหนึ่งอ่ะส่วนเราก็ได้เงินแสดงว่าตอนนี้ ที พี โบนัสของเราเงินดิจิตอลไม่ได้ไม่ได้มีคุณค่าเฉพาะในในเฉพาะในสมาชิกด้วยกันแต่กลับกลายเป็นว่าสร้างคุณค่าให้กับคนข้างนอกได้โดยเฉพาะบริษัทค่ายสัญญาณมือถือยักษ์ใหญ่สามค่ายดังนั้นนะครับระบบที่ผมพูดมาทั้งหมดเนี่ยทั้งห้าระบบเนี่ยนะห้าระบบเนี่ยเป็นระบบที่อยู่ในพื้นฐานของคนอยู่แล้วนะครับอยู่ในพื้นฐานของคนนะครับไม่มีใครครับในโลกนี้ครับตอนนี้ไม่รู้จักระบบ เอ็ม แอล เอ็ม ไม่มีใครในโลกนี้ครับไม่รู้จักแอปพลิเคชันไม่มีใครในโลกนี้ครับไม่รู้จักระบบ e-commerce ไม่มีใครในโลกนี้ครับไม่รู้จักไม่ไม่รู้จัก FinTech ไม่มีใครในโลกนี้ครับไม่รู้จัก e-wallet หรือว่า e-bonus เอ้ย e-money ดังนั้นนะครับเราเอาระบบที่คนทั่วโลกรู้จักดีแค่เปลี่ยนมาทำให้เกิดประโยชน์มากกว่าเดิมก็คือแทนที่ระบบพวกนี้ใช้อย่างเดียวเพื่อความสะดวกกลับกลายเป็นว่าระบบพวกนี้เขาเข้ามาอยู่ในใน Top Up Tourist กลับกลายเป็นว่าใช้ใช้สะดวกแล้วยังสามารถสร้างรายได้เป็นอาชีพด้วยครับนี่คือระบบคร่าวๆที่อยู่ในแพลตฟอร์มที่เรียกว่า Top Up Tourist ครับขอบคุณมากครับ